ผลงานจาก Universal
คุณไม่ได้มีพลังเวท
ฉันถึงต้องพึ่งเธอ จับนางมาให้ข้า
พ่อมดต่างหากที่ต้องกลัวฉัน
WICKED 21 พฤศจิกายนในโรงภาพยนตร์
ได้ดูสักทีแกหนังเรื่องนี้ฉันเกือบลงแดงตายเพิ่งดูจบเมื่อกี้เลย ฉันจะมารีวิวให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นยังไง ถึงแม้ว่า The WICKED จะไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับ Oz The Great and Powerful ที่เข้าฉายในปี 2013 แต่เราก็สามารถพูดได้เลยว่าเนื้อหาในเรื่องของ WICKED จะทำให้คุณประทับใจอย่างแน่นอน นี่คือหนังแฟนตาซีฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ควรค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์ เพราะว่า WICKED จะเป็นการเล่าเรื่องในส่วนที่ยังไม่เคยถูกพูดถึงสำหรับจักรวาลออสในโรงภาพยนตร์มาก่อน ฉากหลังของแม่มดชั่วร้ายจากทิศตะวันตกอย่างเอลฟาบาจะถูกเปิดเผยในภาพยนตร์เรื่อง WICKED ทำไมผู้คนถึงจดจำเธอในชื่อ The Wicked Witch แม่มดชั่วร้าย ทำไมประชากรในเมืองออสถึงสาปส่งเธอ เนื้อเรื่องของ WICKED จะเฉลยให้เรารู้หมดเลย และมันก็จะมีฉากบางฉากที่ทำให้คุณอ้าปากค้างในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ฉากซึ้งกินใจสำหรับคนที่เคยเป็นคนนอกแบบเอลฟาบามาก่อน โดนคนดูถูก โดนคนเหยียดหยาม จนสุดท้ายก็ได้พบเจอกับมิตรภาพที่ดีที่สุดของตัวเอง กาลินดา ที่จะได้กลายเป็นแม่มดดีแห่งเมืองออส กาจะไม่ขอ spoil เนื้อเรื่องเกี่ยวกับ WICKED ที่ไม่ได้อยู่ในตัวอย่างมาก แต่จะขอพูดว่าเราเองก็เคยเป็นคนนอกมาก่อน แล้วก็เคยโดนหลอกใช้ด้วย ดูหนังเรื่องนี้ไปร้องไห้ไปเพราะว่ามันอิ่ม มันจุก มันถูกเติมเต็ม เนื้อเรื่องใน WICKED จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณเคยมีกับตัวร้ายออกไปโดยสิ้นเชิง แล้วก็จะมี Easter egg จากภาพยนตร์เรื่อง The Wizard of Oz ในปี 1939 มาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย 1. กรินดากับเอลฟาบาเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน ตอนแรกที่เจอกันดูไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันแต่ก็กลายมาเป็นเพื่อนรักกันได้ แล้วมันก็จะมีฉากบางฉากที่เผยให้เราเห็นว่ากรินดาอาจจะไม่ได้ดีมาตั้งแต่แรกเพราะว่าคอยแกล้งเอลฟาบาอยู่ตลอด ก็วัยรุ่นทุกคนต้องเคยทำผิดพลาด ไม่มีมนุษย์คนไหนไม่เคยทำผิดพลาดมาก่อน จนสุดท้ายทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ข้อคิดจากการเลือกเดินเส้นทางผิดๆกาคิดว่า WICKED จะสามารถมอบแรงบันดาลใจให้กับคุณในเรื่องนี้ได้ 2. การขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับสัตว์ที่เอลฟาบาเสนอให้พ่อมดออสผู้ยิ่งใหญ่ การที่สัตว์พูดได้ในจักรวาลออสเป็นเรื่องปกติมาก แต่มาคราวนี้มันมีกลุ่มคนลึกลับที่ไม่เปิดเผยชื่อต้องการเปลี่ยนให้สัตว์จากที่พูดได้ให้พูดไม่ได้ แล้วเอลฟาบาเป็นคนที่ผูกพันกับสัตว์มาก เธอต้องหาทางช่วยเหลือเหล่าสรรพสัตว์ไม่ให้ถูกลดทอนหรือว่าถูกกดขี่ ซึ่งอาจจะมีเหยื่อในสถานการณ์นี้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นอาจารย์แพะคนนี้ที่ปรากฏมาในตัวอย่าง 3. เด็กแปลกแยกที่เกิดมาแตกต่างไม่เหมือนใคร เนื้อหาในเรื่องจะเน้นไปที่เอลฟาบาเลยแหละ มีภาพบางฉากในตัวอย่างที่ปรากฏให้เราเห็นว่าเอลฟาบาถูกรังเกียจหรือว่ารังแกมาตั้งแต่เด็ก แค่เกิดมามีตัวสีเขียวก็โดนคนในเมืองเกลียดไปแล้ว แล้วก็มีฉากที่พูดในตัวอย่างว่า
เพราะว่าไม่มีใคร อะไรเหรอ ไม่มีใครควรถูกหัวเราะเยาะ ถูกเหยียดหยาม หรือถูกกดให้เงียบ
พอดูหนังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกว่ามีอะไรจี๊ดเข้าไปที่กลางใจของตัวเองเลย ไม่รู้ว่ามีแฟนคลับหรือว่าคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ ที่เคยเป็นคนนอกมาก่อนอยู่ในสังคมที่เขาไม่ได้แคร์หรือว่าไม่ได้สนใจเรามองเราเป็นของตาย รู้สึกว่ามองไปทางไหนก็มีแต่คนดูถูกหรือว่าเหยียดหยาม WICKED ก็เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีอีกเรื่องหนึ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิต ให้รู้ว่าถึงแม้ว่าจะมีคนที่ตัดสินคุณจากแค่ภายนอก แต่มันก็ยังมีคนที่เปิดใจ อยากเป็นเพื่อนแล้วก็อยากเป็นคนในครอบครัวของคุณอยู่ มันต้องมีบางช่วงสักช่วงในชีวิตที่คุณจะรู้สึกว่าถูกล้อโดนสังคมกดขี่ให้เป็นแบบนู้นสิ เป็นแบบนี้สิมันใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากถ้าเกิดว่าคุณเคยพบเจอกับตัวเองมาแล้ว ซึ่งการเป็นคนที่เคยผ่านมาแล้วก็รู้สึกได้ว่าโคตรเจ็บเลย แต่คนเรามีสิทธิ์เลือกเสมอว่าจะเลือกเป็นคนดี ไม่เป็นแบบที่พวกเขากล่าวหาได้ เรื่องนี้จะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจที่คุณสามารถผ่านเรื่องราวแย่ๆมาได้ 4. พ่อมดออสผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงไม่ได้มีพลังเวทอย่างที่คิด แล้วก็เรียกให้เอลฟาบาที่มีพรสวรรค์ในการใช้เวทมนต์มาตั้งแต่เด็กให้เข้าพบแล้วก็หลอกใช้ พอไม่เอาข้อเสนอที่ให้ก็ถูกใส่ร้าย แล้วก็ถูกตั้งสมญานามว่าเป็น The Wicked Witch ป้าดา ใครเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกับเอลฟาบาบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเองก็เคยเหมือนกัน มากอดปลอบใจหน่อย ให้แรงบันดาลใจนะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะก็คือในเรื่อง WICKED จะซ่อน Easter egg และฉากบรรยากาศเก่าๆ ที่หวนวันวานให้นึกถึงหนังในวัยเด็กจาก The Wizard of Oz ในปี 1939 หรือ Oz the Great and Powerful ในปี 2013 ออกป๊อปปี้เมืองมรกตพ่อมดออสผู้ยิ่งใหญ่ เราได้ดูก่อนใครเลยในรอบสื่อก็อยากจะมารีวิวให้ทุกคนฟังว่าหนังมันดีจริงๆ แล้วก็ควรค่าแก่การดูในระบบ IMAX มาก เพราะว่าเสียงของ Ariana Grande มันเพราะพรึงสะพรึงทั้งโรง เจอแก๊งนักพากย์หลายคน เจอกลุ่มพี่ๆ drag queen ที่น่ารักมาก และที่สำคัญหนังเรื่องนี้เป็นหนัง musical แล้วก็มีพากย์ไทยด้วยร้องเพลงไทย แต่ว่าการได้ฟังในระบบ Soundtrack นะคะ การไม่ได้ฟังพากย์ไทย ก็เลยอาจจะได้ตามไปดูอีกรอบหนึ่งแบบพากย์ไทย
บางคนแค่เกิดมาแตกต่าง
ถ้าเกิดว่าใครอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไปดูได้นะคะ WICKED ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ทุกสาขาเลย เข้าฉายแล้วเป็นที่เรียบร้อยจัดเต็มทั้งแสงภาพ เสียงที่คมชัด แล้วคราวหน้าอยากให้การมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วอยากชวนเพื่อนไปดูก็สามารถแท็กเพื่อนหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในอนาคตสำหรับวันนี้ลาแล้วนะคะ อุ๊ย ลืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือตัวหนังจะแบ่งออกเป็น2 part นะคะ part นี้ part แรกแล้วมันก็จะมีภาคต่ออีกภาคหนึ่งรอไม่ไหวแล้วกับภาคต่อเพราะว่านี่ดูจบอารมณ์ค้างมาก อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อ
กฎเขา ที่ กำหนดให้เราเล่น มันเกินใครควรคิดสับสน มันเกินให้วนกลับย้อน ไว้ ให้เสียงข้างในเวลาไม่คอยจะลอยขึ้นฟ้าไปไกล ลองยินย้อนรอยจะลอยขึ้นฟ้าไปไกล อย่าคิดถึงลงเบื้องล่าง ขอเสียงปรบมือให้กับพี่นกพิมพา
WICKED 21 พฤศจิกายนในโรงภาพยนตร์